สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีคนใหม่ครับ
มาดูอองครับ
วันนี้เราอยู่กับวัดกำพร้าเนาะข้างหลังเราเป็นศาลพี่วลียากุละลูกเนาะ เราทิ้งพี่วลีไปประมาณสักสามงวดละ เพราะว่าเนื่องจากเราไปหาที่อื่น พี่วลีก็ยังเข้าอยู่นะงวดที่แล้วงวดก่อนนู้นแล้วก็เราทิ้งมาหนึ่งงวดเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาขอเลขพี่สาววลีเนาะว่าวันนี้จะให้พี่สาวจะให้อะไร เดี๋ยวเราไปติดตามวันนี้เรามากันสามช่องครับ มีไปคนใหม่นะครับมาดูอองแล้วก็พี่มงครับจากคนสองเลขนะครับผม
มาดูอองครับ
ครับผมสวัสดีคร
ถือัไฟให้ครับเนื่องจากวันนี้วันนี้สารไม่วันนี้มืดก็มีไฟเลยแต่ว่าเขาไม่เปิดนะ
บ มืดมาก อืมไปนี่ก็ได้นะ
อ่ามืด มาละ
สว่างยัง
สว่างนะ
สว่างมากเลย
งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเนื่องในการเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์แล้วก็พ
สวัสดีครับ
ี่วลีก็เหมือนกับญาติผู้ใหญ่ของเราคนหนึ่งเนาะ เราก็จะมาอ่าไหว้พี่วลีในวันนี้นะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวเป็นอาทิตย์นี้แล้วก็จะไม่ได้มา
ใช่เพราะเดี๋ยวจะส่ง
แล้วก็จะยาวไปถึงสงกรานต์เลยนะครับก็วันนี้ก็มา
ยาวสงกรานต์เลย แล้วก็รีบ
ไหว้พี่วลีก่อน
แล้วก็ผมก็จะรีบลงเลขให้เพื่อว่าที่จะเอาไปซื้อเพราะว่ามาพี่วลีทีไร
อืม เลขเข้าทุกที
เลขอ่ะเลขอันอันด้วยทุกทีอ่ะ
อันด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมนะครับ ว่าวันนี้จะได้เลขอะไรเนาะ
เดี๋ยวไปไหว้พี่วลีก่อน
ค่ะ ไปก่อนครับ
นะครับตัวอื่นไม่เห็นเลย เฮ้ยไปปิดประตู
เนี่ย สาม หนึ่งเจ็ด
ของผมนะ ของผมดูตัวใหญ่ๆนะผู้ชมนะ
สีไหนสีอะไรบอกด้วย
นี่เห็นไหม ตัวดำๆนี่นะ อองถือพี่ดิอะ
สามหนึ่งเจ็ด
ของอองอะพี่ไม่เห็นอองถ่ายไว้ให้ด้วยเพราะว่ากล้องนี้มองไม่เห็น
อ่านี่
อืม
นี่เลขสามอันนี้เลขหนึ่ง
น่า
อืม
นี่เลขเจ็ดสามหนึ่งเจ็ด ครับ
ชัดเจนมากของอองตัวใหญ่ด้วย สีดำ
อืม ห้าหรือสาม
ห้า
ไม่แต่เมื่อกี้เห็นเหมือนมันเลขแปดอะตอนเดินมา ไม่เห็นแล้ว
ไม่นะ
ไม่เห็นแล้วแต่เมื่อกี้เห็นเป็น เป็นเลขอยู่นะ
อืม นี่นะ
อืม เห็นไหม ไม่เห็นแล้วนะเปลี่ยนไปแล้วนะ เลขเปลี่ยนเลยนะท่านผู้ชมแต่ดู ของอองเมื่อกี้นี่กล้องผมมันมองไม่เห็นเลยนะ เห็นเลขเจ็ดชัดอยู่ตัวเดียวข้างล่าง
เนี่ย
ตัวอื่นไม่เห็นเลย
ลองถ่ายถ่ายไอ้นี่ถ่ายผ่านกล้องออกก็ได้เนี่ย
อืมอืม
นี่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 เลขสามเลยปะ
อืม
เออ
สามหนึ่งเจ็ด
อันนี้เลขสามหนึ่งเจ็ดเห็นปะ เห็นไหมเดี๋ยวจะซูมใกล้อีกไหมวะ เห็นปะ
เห็น มันไม่นิ่งอ่ะ ขยับขยิบอยู่มันก็จะไม่ ซูมไม่ชัดเจน
หนึ่งเจ็ดอ่ะ
ก็เวลาถ่ายมันก็ขยับไปขยับมามันก็ไม่ได้เห็น อย่าขยับเลย ตรงไหนวะ
นี่ไง
เอาชี้ดิ
เลขสาม
เลขสามเลขหนึ่งเลขเจ็ดท่านผู้ชมตอนนี้อองเห็นเป็นสามหนึ่งเจ็ดเนาะ
หนึ่งเลขเจ็ด
เดี๋ยววงให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับตัวนี้เนาะสามหนึ่งเจ็ดนะครับเดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับ อืมอ่ะ
ชัดปะ
ชัดชัดเห็นแล้ว
ชัดแล้วใช่ไหมโอเค
แต่ในกล้ององค์ทำไมไม่เห็นอุ้ยหมาเขากินแล้วมั้งนะ ประตูไม่ปิดอะหมาไปตรงนู้น
สามหนึ่งเจ็ดนะครับ ทุกคนเห็นไหมครับนี่เลข โอ้ สามหนึ่งเจ็ดแต่พี่มองเห็นศูนย์ มันแปดหกนะพี่มอง
ก็ใช่ตัวใหญ่ๆมันแปดหก
ของพี่มองที่เห็นนะแปดหกนะ
สามป่ะเออแปดแปด
พี่มองเห็นนี่นี่นี่อันเลขแปดอันเลขหกมันแปดหกนะ
แปด เออเห็นเป็นศูนย์ อืม เออก็แปดหกได้นะ
โอเคเห็นเลขลักษณะนี้นะครับ
อันนี้ผมมาอีกมุมหนึ่งนะครับผมเห็นเลขสี่กับห้าเนาะ
สามหนึ่งเจ็ด แล้วก็พี่มองเห็นแปดหกนะครับ
อันนี้เดี๋ยว เป็นครับเป็นเลขสี่นะครับแล้วก็เป็นเลขห้าครับ
นะครับ เดี๋ยวไป
เข้าใจ
เนี่ย
เออนั่นแหละ
แปด
อ๋อ
อันนี้สี่อเอสอยู่ตรงนี้ป่ะ
ใช่สี่เออ
แล้วห้าหันทางนี้
เออใช่ใช่ใช่เออ
อืม
เป็นแปด แปดสี่ห้าเนาะ
ใช่
เออแปดสี่ห้า โอเคอ่าละผมถอดแล้วนะอันนี้ผมเล็งมานานแล้ว อืม
โอ้ยกับเก้านะ
อืมโอเค พี่โมจะลงแป้งสักจุดไหม
เดี๋ยวจะลองลงดูนะ
อ่ะ
เนาะเอาตรงนี้ไหมเนี่ย
พี่จะลงฝั่งไหนอะ
ก็ให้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 ทุกคนเคลียร์ก่อนให้อองเขาเคลียร์จุดให้มันหมดก่อน
เนี่ย เอ้ยตรงตรงนี้ก็เหมือนหก หกเจ็ดหรืออะไร
เออใช่
เนาะ
ใช่ใช่
มันหกเจ็ดเหมือนกันนะแต่เมื่อกี้พี่เอสเห็นเลขสามเลยเหรอ
ตรงนั้นตรงนั้นตรงที่ ที่เห็นเป็นหนึ่งสามอยู่อะที่เป็นหนึ่งหนึ่งสามอะ
นี่เลขสามเหรอ
เออใช่
สามหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่
อ่าสามหนึ่ง
เลขแปด
สามหนึ่งเออ เมื่อกี้ให้ไปแล้วหนึ่งสาม
เออ
อืม
เหมือนอยู่เนาะนี่ก็เหมือนคล้ายๆหน้าคนเหมือนกันเนี่ย อันเนี้ยเป็นรูปจมูกแล้วเป็นหกเจ็ดเนี่ยอันนี้ก็เป็นรูปปากอยู่ตรงนี้ เฮ้ยหกเจ็ดสามเหรอ
อ๋อจะเอาสามไปต่อข้างล่างเหรอ
เออเหมือนหกเจ็ดสามเลย
อ๋อ
ไหนพี่หกเจ็ดสาม
เนี่ย
คือจุดที่ผมเห็นหนึ่งสามเมื่อกี้นะฮะพี่หมงบอกว่า
อันเนี้ยมันนี้เป็นหกอันนี้เป็นเจ็ดใช่ป่ะเนี่ยหกเจ็ดแล้วตอนนี้อาจจะเป็นเลขสามไง
อื
แต่ของพี่เอสก็เห็นตรงนี้เฮ้ยตรงนี้เหมือนสามเก้านะเอส
ใช่
เหมือนสามเก้า
สามเก้าไม่ใช่หนึ่งสามเหรอ
นี่ไงเป็นสามเลขนี่เลขเก้าเนี่ย
อ๋อมันจะเมื่อกี้ให้ไปหนึ่งสามตอนนี้ตอนนี้
สามเก้า ใช่
เป็นสามเก้านะครับ ก็สวยนะ
อืมถ้าถ้าถ้ารวมกันก็ได้นะหนึ่งสามเก้าอะไรเนี่ย
หนึ่งสามเก้าเออ
เออก็ได้
หนึ่งสามเก้าอ่ะเดี๋ยวพี่มงจะลงแป้งสักหนึ่งจุดเนาะเอาจุดไหนดี
ตรงนี้แหละ
ตรงตาเลยนะ
เนี่ยรวมรวมตรงนี้เลย
ได้ได้ได้
อันนี้เป็นรูปเหมือนรูปหน้าคนเหมือนกันนะเนี่ย
รูปหน้าใช่เป็นรูปหน้าคน
เหมือนเป็นรูปหน้าคนอยู่นะ
เดี๋ยวเราเอาแป้งให้พี่มงเนาะ พี่มงเอาพี่มงเอาฐานมาตั้งไหม
อืม เอามาเอามา สาธุสาธุ อืม เห็นเลขบ้างไหม มีใครเห็นเลขบ้างไหม
อืมยังยัง
ต้องสังเกตก่อนเนาะ
อืม ถ่าข้างบนนู้นหน่อยพี่นี่ที่นี่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ก็แล้ว
ไหนเนี่ย ไหนนี่
นี่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่นี่มีเนี่ยเออนั่นแหละ ที่มีละลอยอ่ะ ที่แตกๆที่นี่นี่
เนี่ย
นี่นี่นี่
เนี่ย
ใช่นั่นแหละ
ลองดูไหมมีไหมเอส เห็นอะไรบ้างไหม
เห็นที่มันไม่ติดแป้งเห็นเป็นเจ็ดหนึ่ง
หรอ ไอ้ตรงนี้เหมือนเลขเหมือนแล้วเนี่ย
เห็นข้างบนเหรอข้างบนนั่นแหละ
อุ้ยนี่ไงเลขสาม เฮ้ยสามชัดเลยเอส นี่นี่ เลขสาม
โอ้
อ๋อมีสามขึ้นมานะครับ
สามมาชัดเลยตัวหนึ่ง อันนี้เจ็ดหรือเปล่า
โอ้ยเห็นสามแปดเจ็ดเลยพี่
ไหนตัวไหน
นี่
ตัวเดียวกันไหม
เห็นตรงกลางตรงกลางหลุม
นี่
ตรงนี้เหรอนี่เหรอ
อันนี้สามแปดเจ็ดเลย นี่นี่นี่
เราเห็นสามแปดเจ็ดท่านผู้ชม
เอามาชี้ด้วย
เออหน่อยยาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเชียนะ อันนี้เลขสาม
สาม
เลขแปด
แปด
เจ็ด นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวชี้ตัวตัวใกล้ๆเลยนะ นี่เลขสาม
สามอ่า
นะมา แล้วเลขแปด เลขเจ็ด สามแปดเจ็ด แต่หนึ่งแปดสามก็มีเนี่ย
สาม
อันนี้ก็เลขหนึ่ง เลขสามเลขแปดถ้าไม่เยอะสามแปดเจ็ด
อุ้ยกล้องไม่ค่อยชัดเลย
หนึ่งสามแปด
ไม่ใช่หนึ่งแปดเจ็ดหรอ
อ๋อ
หนึ่งแปดเจ็ด อันนี้ก็หนึ่ง
หนึ่ง หนึ่งแล้วก็แปดเออแล้วก็เจ็ดเออ
แปด เจ็ด แต่ก็อันนี้ก็สามแปดเจ็ด มีกลุ่มมาสามไหม นี่ไงพี่พี่มองเห็นไหมนี่นี่นี่ นี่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  เห็นไหม เห็นป่ะ
อ่า เดี๋ยวเอาที่ตัวชัดนะทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบร้อนคนส่องเลขก็ต้องเลขส่องไปเรื่อยๆนะ
แต่
อย่าเพิ่งรีบร้อนอย่ามาบอกว่าขอให้ได้ยังไม่ถึงแปดสิบเลขเอาให้ถึงแปดสิบอีกละ เดี๋ยวคนก็มาประชดประชันเราอีก
แต่ที่พี่มองเห็นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนไฟนะ
นี่นี่นี่เลขสาม นี่ท่านผู้ชมดูนะ นี่เลขสาม นี่ เลขสาม ตัวนี้เลขเก้า สามกับเก้าสองตัว เนี่ยสามเก้าชัดมากสามเก้า เห็นตัวอื่นกันปะ อง เอสเจอแล้ว เลขเจ็ด
เอาเลยไม่พอแล้ว
เยอะไปใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูเลขที่กล้วยพอแล้ว
อืมอ่ะท่านผู้ชมเห็นแล้วมีเลขมีเลขเจ็ดอยู่ด้วยนะครับเลขเจ็ด นี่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  ตัวนี้เป็นเลขเจ็ด เห็นไหม นี่ท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นเลขเจ็ดนะ
ตอนนี้เราเห็นเลข
นี่
สามแปดเจ็ด
ตัวนี้เป็นเลขเจ็ดนะครับนี่เลขเจ็ดนะครับเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
ตัวนี้เป็นเลขสามแล้วก็ตัวนี้เป็นเลขเก้านะครับเจ็ด สามเก้า เจ็ดตรงระหว่างกลางเนี่ย มันมีเลขอยู่ด้วยเปล่าไม่แน่ใจนะ ลอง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 เอาไฟออกเลย ลองปิดไฟหน่อยดิ ไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเห็นป่ะนะ มองไปมองมาก็จะอ้วกแล้วอุ้ยอะไร อุ้ย ตัวนี้เป็นเลขหกตัวใหญ่เลยเนี่ยอย่าลืมนะท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นเลขสามเลขเก้า เจ็ดสามเก้าเหมือนกัน
เก้าเจ็ดชัดจริงๆ
อืม
เก้าเจ็ด
ข้างบนก็เป็นเก้าเจ็ดเนาะที่อองเห็นนะก็ชัดอยู่นะแต่ตอนแรกก็เห็นเหมือนกันเห็นเก้า
อันนี้นะนี่เก้าเจ็ด
แต่ว่าไม่เห็นเจ็ดอืมเก้าเจ็ด ใช่เก้ากับเจ็ดอืม
เลขเก้ากับเจ็ด
ใช่ มีตัวไหนอีกไหม
เดี๋ยวถ่ายใกล้ๆดู มันจะชัดเลย นี่เก้าเจ็ด เดี๋ยวดิ ใกล้ๆเก้าเจ็ดเลยเนาะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่เก้าเจ็ดนั่นแหละ ชัดอยู่เก้าเจ็ดชัดชัด
เก้าเจ็ด
อืม โอเคนะท่านผู้ชมนะให้ดู ก็ เลขก็ชัดอยู่นะครับ เลขที่อองเห็นก็คือเก้าเจ็ดเนาะชัดเจนอยู่นะนี่ตัวนี้เนาะเก้ากับเจ็ด อันนี้เลขอะไรออง โอเคไหม
โอเคโอเค
เนาะประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปดูเลขเลขนึงกันดีกว่าปะ เลขกล้วยไหม
ไปดูกล้วย เลขกล้วยอ่ะ
ไฟอยู่ไหน
นี่ไฟนี่
ไฟทั้งหมดน้องเบาอย่าง
ทูบก็หมดดอกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเลข
ทุบ ไอ้เหลือแค่ดอกเดียว
ไฟดับ
ยังไม่ดอก
ไม่ต้องไฟได้นะ ไปเลขส่งท้ายเนาะ
ใช่
ไปดูเลขกล้วยกัน
เลขกล้วยกันเลขกล้วย
เนาะ เลขอะไรเห็นหรือยัง
ยังไม่เห็น
เอาออกกันได้ไหมนะ
ได้
เนาะอุ้ยแมงสาบมากิน
อืม
แมงสาบแมงสาบ เนี่ยมันเป็นเหมือนเลข
เก้าแปดอ่ะพี่
เออเนี่ย
เอาเลขเดียวเลยนะสามสามตัวหรือสองตัว
เฮ้ยนี่มันเลขเก้าแปดนี่นี่นี่
เก้าสามป่ะ
ไม่รู้เหมือนเก้าแปดมันเหมือนคนยืนอยู่ด้วยแหละ เนี่ย
เจ็ดเจ็ดเก้าแปดสามเก้าแปด
สองเก้าแปด
ใช่ไหม
เจ็ดหนึ่ง
ใช่ไหม
อันนี้เลขเจ็ด อันนี้เลขหนึ่ง
โอ้เอา เอาเอาที่มันลูกเดียวกันหรือใกล้ๆเคียงกันเลย
ก็ดูก็มันก็อยู่คนละลูกหมดนะครั้งที่แล้วก็อยู่คนละลูกนะ ที่เลขมันเข้าอ่ะ อยู่ไหนล่ะ ฮะ
นะครับ
เออขอจบเพียงเท่านี้นะครับเมื่อกี้ก็ได้แล้วเนาะ
ปิดยัง
กล้วยก็ได้เจ็ดหนึ่ง
แล้วเรียบร้อยแล้ว
นะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ เลขพี่สาววริยากุ นะครับได้เลขตามเท่านี้นะครับ
ยังไม่ปิดเลย
ทุกคนเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับ
เนี่ยมีคนวิ่งตามแบบนี้หวยมันเข้า
โอ้ย
แล้วกูเข้าอยู่คนเดียว
มันไม่ได้เลขภูมิสักเท่านะ
เดี๋ยวมึงลงไปละ
เอ้ยสามหนึ่งศูนย์
ใจร้อน
สามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งศูนย์ พี่มง
โอ้ย
มานี่ดิ
อะไร
นี่
ว่า
นี่เลขชัดมาก เลขส่งท้ายนี่
เลขอะไร
สามสามศูนย์หนึ่งสามหนึ่งศูนย์
สามนี่เหรอ
อืม
สามหนึ่งศูนย์นี่เหรอ หรือว่านี่
สามหนึ่งศูนย์
อ๋อเออ ชัดอยู่ มันเป็นเลขอยู่ข้างๆเลข
ไหนอะ
นี่เลขเลขสามหนึ่งศูนย์
สี
เอาใหม่ดิเอาชี้ใหม่เอา
เลขสามหนึ่งศูนย์
เอาเห็นเป็นสามหนึ่งศูนย์ครับส่งท้ายสำหรับศาลพี่วลีแห่งนี้นะครับ อ๋อนี่ไง
ครับผม เห็นปะ
อ่า เป็นสามเป็นรอยเนาะ
ใช่
สามเป็นหนึ่งแล้วก็ศูนย์หรือว่าสามศูนย์หนึ่งใช่ไหม
สามศูนย์หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ใช่
เออสามศูนย์หนึ่งโอเคอ่ะเดี๋ยวหันไป
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ขอโชคจากศาลพี่วันลีเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอเคครับ นี่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับขอรวยๆเฮงๆเด้อสาธุ
มันมี หลายๆจุดนะที่เราเห็นเลขเมื่อกี้นะครับก็ มีเลขอยู่ตรงที่ต้นไม้ต้นนั้นนะก็มี